กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงกับผมเท็ดดี้และ chef ประจวบอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าพบกับเราสองคนนะครับคุณผู้ชมจะได้ทั้งเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับที่จะช่วยยกระดับรสชาติอาหารนะครับให้เป็นแบบมือโปรเลยล่ะครับและวันนี้นะครับเมนูของ chef ประจวบน่ากินมากๆเลยชื่อเมนูว่าอะไรครับ chef
เอ่อเกี๊ยวกระทงกับหม่าล่าวุ้นเส้น
โอ้โหมั่นใจว่าอร่อยแต่อยากทราบว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
แล้วไปทาน
chef
ก็อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเหมือนของทานเล่นสามารถเดินหยิบกินได้เลย
เป็นภาชนะที่กินได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากรอบๆแบบนี้ยิ่งเก๋เลย
ครับ
พูดขนาดนี้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับส่วนประกอบของเมนูนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเกี๊ยวกรอบที่เป็นภาชนะกับตัวหม่าล่าวุ้นเส้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราทำในส่วนของเกี๊ยวกรอบกันก่อนนะครับ
ครับ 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 ครับ
โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะต้องทอดเกี๊ยวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องทอดนะครับเป็นน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับขวดนี้ได้ทั้งทอดและผัดเลย
ครับ
ระหว่างที่เรารอตัวน้ำมันร้อนนะครับ chef เกี๊ยวของเราทำยังไงครับ
ปกติก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะ ตัดให้มันเล็กลงหน่อย แล้วก็จะใช้วิธีพับครึ่ง หลังจากนั้นเราก็พับมาอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือส่วนเกินถ้าเราไม่ตัด
อ๋อ
เราทอดมันก็จะบานออกไปนะ อันนี้ถ้าเราตัดก็จะเป็นลักษณะออกมาเป็นรูปลักษณะ ที่มันหายไปเป็นมุม แล้ว เราก็จะมาเรียงใส่ในพิมพ์อันนี้ มันก็จะพอดีพอดีในในส่วนที่เราเตรียมกระทงไว้
ต้องบอกว่าบางทีนะครับคุณผู้ชมเราไปซื้อแป้งเกี๊ยวตามท้องตลาดเนาะแผ่นเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละอ่าแต่ว่าพิมพ์ของเราอาจจะไม่ได้ขนาดกับตัวเกี๊ยวของเขาถ้าไม่ตัดเลยอาจจะยาวเกินไปนี่
ครับ
chef ก็เลยมีการตัดออกนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาพอดีแบบนี้นะคุณผู้ชมต้องได้พอดีแบบนี้เพื่อที่ทอดปุ๊บก็จะยังอยู่ในพิมพ์และได้ทรงสวยนะครับ น้ำมันร้อนๆแบบนี้นะครับเดือดๆเลย chef จะใส่ตัวแผ่นเกี๊ยวลงไปเลยครับนี่ chef แล้วยังไงต่อครับเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันที่ร้อนๆนี่ราดลงไปในนี้
อ่าโอ้เขาฟูเลยอ่ะอ๋อพอเขาฟูปุ๊บเนี่ยเขายังอยู่ในตัวพิมพ์
ครับ
ทำให้เขาได้ทรงเหมือนภาชนะนี้เลย
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น
อ๋อ พอเริ่มกรอบเริ่มร้อนปุ๊บเขาก็จะแข็งแล้วก็สามารถเอาออกจากพิมพ์ได้
ครับ
โอ้คุณผู้ชมนี่เป็นไงล่ะมันเหมือนเป็นการเพิ่มมูลค่าเลยนะจากปกติเนี่ยเราทำเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวทอดธรรมดานะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมบ้างละหรือทอดทั้งชิ้นบ้างละแต่พอมาเป็นถ้วยแบบนี้โอ้ได้ทั้งความกรอบความอร่อยและสามารถเอามาพลิกแพลงเป็นเมนูอื่นๆได้ด้วยนะครับเอาละครับเกี๊ยวกรอบของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวพักทิ้งไว้ก่อนนะครับมาทำในส่วนของหม่าล่าวุ้นเส้นพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับแล้วมาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับอย่างที่บอกเลยว่าอันนี้ก็น่าอร่อยไม่แพ้กันนะครับก็คือตัวหม่าล่าวุ้นเส้นนั่นเองนะครับอันนี้เราจะเริ่มจากการผัดตัวหม่าล่าก่อนน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับขวดนี้ขวดเดียวได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับ
ใส่ได้เลย
พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเท็ดดี้จะมีกระเทียมสับละเอียดนะครับตามด้วยหอมแดงนะครับ ตามด้วยขิงสับละเอียดนะครับ ดูเป็นจีนเลย ต้องถาม chef นิดนึงแล้วล่ะครับว่าแล้วไอ้เคล็ดลับในการทำหม่าล่าจริงๆเนี่ยนะครับ chef มันต้องทำยังไงครับ chef
ก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนว่าเครื่องเทศของจีนกันแล้วกันนะครับที่เขามาป่นละเอียด
ครับ
แล้วเสร็จแล้วในกรณีที่จะมาทำปรุงรสชาติต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วเราก็สาดลงไปในสมุนไพรของมาล่าแล้วก็คนให้พร้อมๆกันครับ
อืม ก็คือเหมือนใช้ความร้อนเนี่ยทำให้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ
หลังจากที่เราผัดตัวกระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็ขิงจะมีกลิ่นหอมนะครับ เราก็จะใส่แครอทนะครับ อันนี้เป็นแครอทต้มสุกหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ สมหวังไหม
<laughs> สมหวังสมหวัง
ใส่สมหวังนิดนึงนะครับ ก็คือแห้วนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ เอาละหั่นเต๋าเหมือนกันนะครับ สมหวังแล้วก็ต้องตามด้วยนี่เลยนะครับเห็ดหอมแห้งแช่น้ำหั่นเต๋านะครับ
อ่าครับ
ค่อยแบบว่ามีความเป็นไชนีสนะครับ นี่แหละครับพอคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วตามด้วยหมูสับแบบนี้นะครับ หมูบดติดมันนะครับ แล้วตามชื่อเมนูเลยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมแอบถามลุง chef บอกว่าโอ้แล้วหม่าล่าจริงๆเคล็ดลับต้องทำยังไง ถ้าเป็นแบบต้นตำรับเนี่ยเขาก็วุ่นวายนะ
ครับ
แต่คุณผู้ชมครับ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรหม่าล่าของโลโบครับ ได้รสชาติของหม่าล่าเต็มๆคำนะครับ เอามาทำเมนูผัดๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาละ จากนั้นนะครับตามด้วยตัววุ้นเส้นเลยนะครับ อันนี้เป็นวุ้นเส้นที่เป็นตัวแช่น้ำไว้นะครับวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำนะ เราอาจจะตัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้จะผัดง่ายขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ในตัวเกี๊ยวทอดด้วย
ฮะ
ก็จะได้เป็นการแบ่งพอร์ชั่นได้นะครับ ตอนนี้ผัดผัดอยู่นะ chef นะ ได้กลิ่นหม่าล่าเลยนะ
ครับ
ถูกไหมครับ หอมมากเลย
อ่ะพร้อมละ
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ เราผัดจนทุกอย่างเข้ากันวุ้นเส้นสุกดีแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัววุ้นเส้นหม่าล่า เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ภาชนะก็คือเกี๊ยวทอดกรอบของเราแบบนี้นะฮะ เอาละครับ ตักตัววุ้นเส้นหม่าล่านะครับ chef นี่ นี่เป็นสาเหตุว่าตัววุ้นเส้นแห้งเนี่ยที่แช่น้ำเรา ตัดเส้นออกมาถูกไหมครับ chef เพราะว่าเวลาผัดก็ผัดง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เอามาตักใช้แบบนี้ก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับ หลังจากตักใส่ภาชนะเรียบร้อยนะครับ chef จะตกแต่งด้วยมายองเนสนิดนึงนะครับ คือมันก็เพิ่มความกลมกล่อมนะ chef นะ
ฮะฮะ
เพราะว่าไหนๆก็เป็นอาหารทานเล่น รสชาติก็จะมันๆนะครับ มีเปรี้ยวมีหวานนิดนึงก็เหมือนกลมกล่อมไปเลย เอาละครับ จากนั้นนะคุณผู้ชมนะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยแบบนี้เลยนะครับ ผักชีนะครับ ช่อสวยๆนะครับ เหมือนเป็นเกี๊ยวกรอบทรงเครื่องนะ ตอนที่ chef คุยกับผมตอนแรกนะ
ก็ ก็จะ
ว่าทรงเครื่องจริงๆนะ เครื่องเยอะนะเนี่ย เอาละครับ ตกแต่งนิดนึงด้วยดอกไม้กินได้นะครับ แบบนี้เพื่อเพิ่มสีสันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์นะฮะ นี่ อืมได้แบบนี้สีเขาตัดสวยงามเลยนะครับเชฟ
ครับ
โอ้ยน่าทานมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับเมนูสุดจัดเต็มแบบนี้นะครับกับรสชาติที่ผสมผสานความอร่อยแบบไทยๆนะฮะแล้วก็เทคนิคสากลกับเชฟของเรานะครับเมนูนี้นะครับต้องบอกว่ารวมความกรอบของเกี๊ยวกระทงนะครับที่ห่อหุ้มไส้สุดเข้มข้นนะครับพร้อมความเผ็ดร้อนนิดๆเปรี้ยวจัดจ้านนะครับของหม่าล่านะครับต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับ